สวัสดีค่ะ ปิ่นนะคะ SP Management ค่ะ ก่อนหน้านี้ทุกท่านอาจจะได้ชมคลิปวิดีโอของปิ่นนะคะ เกี่ยวกับของโครงการฐานมั่นคงคลองโยงค่ะ วันนี้ปิ่นมี ในส่วนของโครงการฐานมั่นคงคลองโยง ตึกทาวน์โฮม 2 ชั้นนะคะ อยู่ด้านหน้าโครงการเลย 23 ตารางวาค่ะ ตรงนี้ รูปแบบโครงสร้างของเรานะคะ รูปแบบโครงสร้างคือจะเป็นในส่วนของอิฐมอญแดงนะคะ เปิดทำเลด้านหน้าโครงการ สามารถค้าขายได้นะคะทำธุรกิจได้อยู่อาศัยได้ หรือบางท่านนะคะ ต้องการที่จะลงทุนซื้อและปล่อยเช่า อันนี้สามารถทำได้ ค่าเช่าจะเดือนละประมาณ 5,000 บาทนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็จะมีบางท่านนะคะมาติดต่อเรา เดี๋ยวปิ่นพาไปชมเรื่องรายละเอียดของโครงการนะคะ เชิญด้านนี้ค่ะ จะสังเกตว่าของเรานะคะทาวน์โฮม 2 ชั้นจะมีเพียงแค่ 7 ยูนิตเท่านั้นนะคะ บริเวณด้านหน้าตรงนี้จะเป็นในส่วนของสาธารณะนะคะ ห่างจากหมุดด้านนี้มาจะเป็นในส่วนของถนนสาธารณะค่ะ 23 ตารางวาของเรานะคะ จะเริ่มตั้งแต่จุดด้านนี้ นะคะ เนื้อที่ด้านนี้เนี่ยจะอยู่ในโฉนดนะคะอีก 6 เมตร เริ่มจากตรงลานวีด้านนี้เลยนะคะ จะเห็นว่าพื้นที่ในแอเรียตรงนี้นะคะค่อนข้างที่จะกว้าง เหมาะในเรื่องของการอยู่อาศัยก็ดี หรือการทำธุรกิจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเปิดร้านซักรีดร้านเกม หรือว่าจะเป็นในส่วนร้านเภสัชนะคะ เพราะว่าถนนเลียบคลองโยงตรงนี้เนี่ยเป็นแหล่งชุมชนจริงๆ ด้านในนะคะสามารถออกห้วยภูได้ ค่ะ แล้วเดี๋ยวปิ่นจะพาทุกท่านนะคะ ไปชมตัวตึกค่ะ เชิญชมด้านในกันนะคะ เชิญค่ะ ตัวตึกของเรานะคะ จะกว้างอยู่ที่ประมาณ 4 เมตรนะคะ และจะลึกอยู่ที่ประมาณ 12 เมตรค่ะ อย่างที่ปิ่นบอกไปตัวโครงสร้างเราจะเป็นอิฐมอญแดงนะคะ ในจุดนี้ เชิญด้านในค่ะ ภายในชั้นหนึ่งนะคะ เข้ามาก็คือจะเจอบริเวณโถงกว้างๆของเรานะคะ ซึ่งที่ปิ่นนำเสนอไป 12 เมตรค่ะ ความลึกของตึก ด้านหน้าจะมีอยู่ช่วงหนึ่งคือ 8 เมตรนะคะ พื้นชั้นล่างจะเป็นแกรนิโต้ค่ะ ขนาด 60 x 60 ฝ้าจะเป็นยิปซัมฉาบเรียบนะคะ ความสูงของฝ้าเนี่ยก็จะร่วมประมาณ 3 เมตร นะคะ ไฟฟ้า เราให้ 15 แอมป์นะคะ เดินร้อยท่อฝังผนัง น้ำที่นี่จะเป็นน้ำประปานะคะ เดี๋ยวเชิญชมด้านในต่อมานะคะ จะสังเกตว่าพื้นที่ในด้านในเราจะค่อนข้างลึกนะคะนอกจากจะมีในส่วนของที่ดินที่เป็นด้านหน้าสามารถทำเป็นโรงรถได้หรือว่าทำธุรกิจได้นะคะในโฉนดแล้วตัวตึกลึก 12 เมตรการจัดในอนาคตนะคะการวางในเรื่องของโต๊ะเก้าอี้หรือว่าในเรื่องของรูปแบบธุรกิจเนี่ยค่อนข้างลงตัว เดี๋ยวเชิญชมด้านนี้ค่ะด้านนี้จะเป็นห้องน้ำชั้นหนึ่งนะคะ ในส่วนของห้องน้ำเรานะคะก็จะใช้สุขภัณฑ์ยี่ห้อนามนะคะอ่างล้างหน้าเราจะมีขาตั้งนะคะก๊อกฝักบัวอันนี้เรามีให้พร้อมนะคะกระจกเงาเราก็จะมีให้พร้อมเหมือนกันค่ะ ต้องเรียนชี้แจงอย่างนี้นะคะของเราเป็นบ้านมือหนึ่งนะคะในส่วนของตัวโครงสร้างเรารับประกันนะคะ5ปีตามกฎหมายค่ะในส่วนของอุปกรณ์เรารับประกัน1ปีหลังจากโอนแล้วนะคะนั่นหมายถึงว่าพอคุณพี่สนใจหรือทางลูกค้าสนใจนะคะสามารถวางจองกับเราพอกู้บ้านผ่านเสร็จเรียบร้อยกู้ธนาคารผ่านแบงก์อนุมัตินะคะเราจะให้ลูกค้ามาตรวจรับบ้านก่อนนะคะตรงไหนที่มีจุดบกพร่องหรืออะไรเราก็จะเก็บให้เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเชิญชมชั้น2ค่ะแต่ก่อนจะชมชั้น2นะคะเดี๋ยวเชิญชมด้านหลังก่อนนะคะ ด้านหลังตรงนี้นะคะจะมีเนื้อที่ทั้งหมดอีกประมาณ3เมตรนะคะคุณพี่สามารถที่จะต่อหลังคาค่ะด้านบน นะคะทำเป็นห้องครัวได้เลยนะคะสังเกตว่าที่นี่เนี่ยในส่วนของรั้วจะค่อนข้างสูงมากเลยนะคะนอกจากนี้ เราก็ยังมีในส่วนของตัวด้านข้างนี้นะคะที่จะเป็นในส่วนของห้องเก็บของใต้บันได นะคะตัวนี้3เมตรต้องถือว่าค่อนข้างกว้างจริงๆเนื่องจากว่าตัวที่ดินของเราเนี่ย23 ตารางวา ค่ะน่าอยู่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาชมชั้น2ด้านในอีกทีนึงนะคะตามปิดมาค่ะ เดี๋ยวเชิญชมชั้น2นะคะเชิญค่ะ เดี๋ยวปิ่นจะพาทุกท่านนะคะ ขึ้นไปชมชั้น2นะคะในส่วนของบันไดตัวนี้นะคะจะเป็นในส่วนของคอนกรีตเสริมเหล็กขึ้นลงก็คือจะไม่มีเสียงนะคะราวกันตกนะคะก็จะเป็นไม้เนื้อแข็งนะคะตัวโครงสร้างตัวนี้ก็จะเป็นโครงสร้างเหล็กค่อนข้างแน่นหนานะคะแล้วในส่วนของจังหวะในการก้าวขึ้นลงต้องบอกว่าถึงจะมีผู้ใหญ่อยู่นะคะก็ค่อนข้างสะดวกสบายแล้วก็ในเรื่องของความชันนี้ต้องบอกว่าลบในเรื่องนั้นไปได้เลยนะคะ ด้านข้างค่ะจะเป็นในส่วนของเบอร์บันไดนะคะแล้วก็จะมีตัวกันลื่นตรงด้านนี้ให้นะคะพื้นจะเป็นแกรนิโต้เหมือนเดิมนะคะในส่วนของรูปแบบค่ะ พอขึ้นมาแล้วนะคะบริเวณชั้น2ของเราจะเห็นว่าจะมีโถงนะคะซึ่งบางที่เนี่ยพอขึ้นมาปุ๊บก็จะเจอเป็นประตูเลยค่อนข้างจะอึดอัดเดี๋ยวปิ่นขออนุญาตนะคะพาชมห้องนอนใหญ่ค่ะ ห้องนอนใหญ่นะคะก็คือจะอยู่ด้านหน้านะคะสังเกตว่าของเราเนี่ยจะค่อนข้างกว้าง นะคะก็จะเป็นด้านหน้าของในส่วนตัวบ้านเลยนะคะก็จะมีวิวด้านนอกนะคะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีระเบียงค่ะตรงนี้จริงๆแล้วถ้ามองไปนะคะสามารถจัดเป็นห้องพักเล็กๆได้ นะคะแล้วก็สามารถระบายอากาศได้ ค่อนข้างโปร่ง ค่ะ และที่สำคัญนะคะนอกจากนี้ค่ะ เรายังเน้นนะคะด้านบนห้องนอนใหญ่จะมีห้องน้ำในห้องน้ำในตัวนะคะ เชิญค่ะ สุขภัณฑ์ยี่ห้อนามนะคะแล้วก็ต้องสังเกตเลยนะคะว่าตัวชักโครกเราก็ใช้เป็นแบบตัวใหญ่อ่างล้างหน้านะคะตัวนี้เราแบบมีขาเลยติดตั้งพร้อมให้ในส่วนของเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยนะคะแล้วก็ตัวในส่วนของตัว shower ค่ะตัวนี้เราก็จะมีให้นะคะ เดี๋ยวปิ่นพาไปชมห้องนอน2นะคะและห้องน้ำอีกห้องหนึ่งเชิญค่ะ เชิญด้านนี้นะคะ ด้านหลังนะคะจะเป็นส่วนของห้องนอนที่2นะคะ ค่ะ เช็ควิวได้เลยนะคะค่อนข้างน่าอยู่นะคะก็ห้อง ไม่ใหญ่เกินไปแล้วก็ไม่เล็กนะคะตรงนี้สามารถที่จะวางโต๊ะเตียงได้ค่อนข้างสบาย เดี๋ยวเชิญชมห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำนี้ก็เช่นกันค่ะ อย่างที่ปิ่นนำเสนอนะคะ23 ตารางวาค่ะเป็น2ห้องนอน3ห้องน้ำนะคะด้านมงห้องนอนใหญ่จะมีห้องน้ำในตัวแล้วก็จะมีห้องนอนเล็กแล้วก็ห้องน้ำอีกห้องหนึ่งนะคะด้านล่างก็จะมีห้องน้ำด้วยนะคะตรงนี้ต้องบอกว่าเวลาช่วงเช้า สามารถที่จะแยกห้องน้ำใช้กันโดยที่ไม่ต้องรอเลยนะคะเราจะเน้นก็คือในเรื่องของพื้นที่ใช้สอยนะคะ เน้นในเรื่องของคุณภาพค่ะแล้วก็สิ่งสำคัญนะคะตัวทำเลที่ตั้งของเรานะคะก็จะอยู่ติดกับถนนเลียบคลองโยงนะคะในส่วนด้านนี้ตอบโจทย์การใช้ชีวิตรองรับธุรกิจทุกรูปแบบ เป็นยังไงกันบ้างคะหลังจากที่ปิ่นได้พาชมทำเล ของโครงการนะคะ ฐานมั่นคงคลองโยงทาวน์โฮม 2 ชั้นด้านหน้าโครงการ และพื้นที่ใช้สอยในตัวบ้าน คุ้มค่าคุ้มราคาไหมคะ 23 ตารางวาค่ะ มีเพียงแค่ 7 ยูนิตเท่านั้น ในราคา 2,490,000 บาท พิเศษช่วงนี้นะคะ รับไปเลยส่วนลด 500,000 บาท เหลือเพียง 1,990,000 บาทเท่านั้น รีบจองรีบเป็นเจ้าของนะคะสำหรับลูกค้าทุกท่านที่ต้องการ มีที่อยู่อาศัยเพิ่มเติมนะคะ ชั้นบนอยู่อาศัยได้ ชั้นล่างสามารถทำธุรกิจได้ หรือบางท่านนะคะ ต้องการที่จะเป็นเจ้าของนะคะ สร้างทุนสร้างรายได้ สามารถซื้อแล้วปล่อยเช่าได้ รับค่าเช่าเดือนละ 5,000 บาท เพียง 7 ยูนิตเท่านั้นนะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ 081 452 6956 หรือเบอร์ตามเพจด้านล่างนี้ที่ได้นำเสนอไว้ สำหรับวันนี้ปิ่นต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ได้โปรดติดตามคลิปปิ่นมาตลอดนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ